สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผมดามอัลพายนะครับ Product Specialist Alpine ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ Alpine จากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลย
ครับผม ครับ ครับผม
โอ้โห วันนี้ได้เกียรติคุณดาม
ครับ
นำสินค้าใหม่ของปี 2023 มาเปิดตัว
ใช่ครับ
เป็นรุ่นอะไรครับ
ครับ รุ่นนี้นะครับก็คือเป็น DSP นะครับ รุ่น KTX นะครับ X120-10 DSP นะครับ เป็น DSP ใหม่ล่าสุดในของปีนี้เลยนะครับ
ใหม่ล่าสุด
ครับผม
สิง
ครับ
พร้อมขายเดือนกุมภาครับวันนี้มาเปิดตัว
ครับใช่ครับ ครับผม
นะครับ เป็น DSP Amp
ครับ
ที่วัตต์สูงสุดที่มีขายในประเทศไทยตอนนี้ครับ
ครับ ณตอนนี้นะครับผม
200คูณ2 Channel
ครับ
100คูณ4 Channel 50 วัตต์คูณ4 Channel
ครับ
โอ้โห แต่ละช่องคือเลือกขับลำโพงแต่ละดอกวัตต์จะไม่เท่ากัน
ครับ
ลำโพงวูฟเฟอร์ประตูกินวัตต์หน่อยก็ใช้ 200คูณ
ครับ
2ที่เสา A ใช้100คูณ 4เป็นลำโพงพวก
ครับ
center rear fill ก็ใช้ 50 วัตต์
ครับ
ตอบโจทย์
ใช่เลยครับ
HQ แล้วรถครอบครัวมากเลยครับ
ครับ ก็รวมกัน 10 Channel Amp นะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นพิเศษเลยครับ
Amp 10 Channel
ครับ
เรามีอีก2 Channel ไปต่อ Power Amp ขับ Subwoofer
ครับ ก็จะมี Pre-out อีก 2 Channel นะครับ ไปต่อกับ Subwoofer อัปเกรดได้ถึง
นะฮะ
12 Channel เลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครับ
เราสเปคเลยครับ สเปคภายใน
สเปคนะครับก็จะเป็นตัว DSP นะครับ เราใช้นะครับของยี่ห้อ Analog Device นะครับ ซึ่งมีความเร็วนะเรื่องของ DSP ก็ 295 เมกะเฮิรตซ์นะครับ 32 บิตนะครับสเปคสูง
โอ้เป็นสเปคสูงระดับ Hi-Fi
ครับ ส่วนอุปกรณ์ตัว capacitor ต่างๆ เราก็ใช้เลือกคัดสรรมาอย่างดีนะครับ เป็น Audio Grade เลยนะครับ
Audio Grade โอ้
ครับ
สุดยอด ด้าน Input นะครับ Input นะครับ มีทั้ง Analog RCA
ครับ
Digital Optical Coax โอ้โห เป็น DSP Amp ที่สุดยอดตัวหนึ่ง
ครับ
ในประเทศไทยในโลกนี้เลยก็ว่าได้ครับ โดยเฉพาะปี 2023 นี้ ผมว่าตัวนี้เกิดแน่นอน
ครับผม
เป็นสเปคที่แตกต่างแล้วก็หรูหราดูดี ผมมีโอกาสได้ต่อฟังแล้ว โอ้โห เสียงดีดีมากเลยครับ ราคาขายตั้งไว้เท่าไหร่ครับ บริษัท
ราคาขายตั้งไว้อยู่ที่ 38,000 นะครับ ราคาที่จับต้องได้เลยครับ รุ่นนี้นะครับ
พร้อมติดตั้ง พร้อมจูนเสียง
ครับก็ตอนนี้
เสร็จเรียบร้อยเลย
ติดต่อทางร้านค้านะครับ เรื่องของราคาสินค้านะครับผม
อ๋อ นี่อะไรครับ อันนี้ผมเห็น อันนี้แปลกตา
อันนี้ครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ เป็นชุดสายนะครับของ BMW นะครับ รุ่นนี้สามารถ plug and play ต่อตรงได้เลยนะครับ
อ๋อ ออกแบบมาสำหรับรถหรู
ครับ
อย่าง BMW
ครับ
นะครับ รถญี่ปุ่นแล้วก็ใช้สายบางส่วน
ครับ
นะเอาหัวก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
รถญี่ปุ่นทำได้ครับ
ครับผม
นะก็ถ้าอยากได้เสียงดีระดับ Audiophile High End ปัจจุบันหนีไม่พ้นต้อง Alpine
ครับ
อยากได้เสียงดี จูนเสียงแบบมืออาชีพ ก็chainatsound นะครับ
ครับ
chainatsound เป็นร้านที่ Alpine ญี่ปุ่นแต่งตั้งให้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายติดตั้งแล้วจูนเสียง อยากได้เสียงดี มีมาตรฐาน อยากได้เสียงดีจาก DSP Alpine เชิญที่chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ